สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดียวพาเที่ยวครับผม สวัสดีลูกสวัสดีครับครับ วันนี้ครับมากับแม่แอนครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็น้องณเดชน์ด้วยครับ
น้องณเดชน์หลับครับ
อ่าไม่อ่าณเดชน์ยังหลับครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้าครับยังเช้าๆกันอยู่นะครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวเขื่อน อะไรนะ
เสีย
เขื่อนกระเสียวครับผมแล้วก็เดี๋ยวแวะเที่ยวตามรายทางไม่ว่าเป็นตลาดสามชุกแล้วก็อีกหลายๆที่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางก่อนเลยครับแต่ว่าก่อนเดินทางครับนี่ครับกินกาแฟก่อนนะครับไม่หมายไม่ตื่นใช่ไหมลูก
พร้อมไหมลูก
พร้อมเปล่าพร้อมนะโอเคครับงั้นเราไปกันเลยครับบ๊ายบาย
บายบาย
วันนี้นะคุณจะไปไหนครับ
อะ นี่
ไปตกปลาใช่ไหมครับ
บา
ตกปลาทำไมถึงชอบตกปลา
บาแฮ
อยากตกปะ
บาเก บาย
จะปลาอย่างเดียวเลยลูกฮะ ปลาอย่างเดียวเลยอ่ะจุ๊บด้วยเหรอฮะ ทำไมเมื่อเช้าไม่อาบน้ำ อืม
นี่
ไหน
ดา
ชุดไหมเหรอ เฮ้ยน้ำไม่อาบนะเนี่ยหนูอ่ะหรือเปล่า ใครซื้อให้ใครซื้อให้ใครซื้อให้
นี่ ยาย
ยาย ใช่เหรอไม่ใช่แม่เหรอลูกหืม มั่วนะเราเนี่ย
อะเนี่ยอะไอ
แม่มาแล้ว
อือไป
อาเดชตื่นแล้วอะ
อืม
หมูหัวเชียงไฮ้ค่ะ
ครับ
นี่
ยี่สิบบาท
บา
มีข้าวเหนียวหมูห่อยี่สิบบาท
นี่ นี่
มีหมูทอดยี่สิบบาท
ฮะ
ข้าวเหนียวห่อละห้าบาท
นี่
เอ้ยอันนี้คืออะไรอะลูก
นี่ ฮะ
อ๋อ
อันนี้ของนะคุณ
ยา ไหนไหนของนะคุณ
ข้าวเหนียว
เอ้ย ข้าวเหนียวนะคุณก็ม
ข้าวเหนียวหมูหีวานนะคะ
นะคุณนี่คือยาใช่ไหมโอ้สุดยอดเลยนะคุณกินยาด้วยเก่งว่ะโอ้
ลา
หรือเหรอ
โอเคครับไปไปไป
กับบอก
ไปครับเดินทางกันต่อครับ ตอนนี้นะครับเราเข้าเขตจังหวัดนครปฐมแล้วนะครับ แล้วเราก็จะมุ่งหน้าสู่จังหวัดสุพรรณบุรีครับผม ไปกันเลย อยู่ดีๆก็มีเหตุการณ์ทำให้เราใจหายใจฟ้ำครับผม
อุ้ย
เฮ้ย
ยางระเบิดเหรอ
แหง่เลย
ระเบิดได้ไงอ่ะ
ใช่ไหม
แน่นอน
แน่นอน
แต่หลังจากที่ผมลงไปเช็คสภาพล้อของรถยนต์นะครับ ก็ไม่มีการรั่วหรือการระเบิดนะครับ ไม่แน่ใจว่าเสียงอะไร หรือว่าผมขี่ทับขวดน้ำ หรือว่าตรงจุดนั้นมีเสียงอะไรระเบิดพอดีหรือเปล่านะครับ ไปครับ งั้นเดี๋ยวพวกเราเดินทางกันต่อครับผมก่อนจะเดินทางกันยาวๆนะครับ แวะพักเติมแก๊สกันนิดนึงครับ ลืมบอกไปนะครับ ของผมนะครับ รถคันนี้ใช้เป็นแก๊ส แอล พี จี นะครับ ไปครับ เติมแก๊สกันหลังจากที่เราเติมพลังงานเสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่ลืมไม่ได้นะครับ คือการเช็คลมยางนะครับ เพื่อนๆ ใครที่เดินทางไกลๆนะครับ อย่าลืมตรวจเช็คลมยางด้วยนะครับ เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ เส้นทางไปจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ มีความสวยงามมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดต่างๆ แล้วก็สองฝั่งข้างทางนะครับ เรามักจะเห็นเป็นท้องนาเขียวชอุ่มครับ ซึ่งบางจังหวัดหรือแถวบ้านผมก็แทบจะไม่เห็นแล้วนะครับ สดชื่นมากๆครับ ขี่ตอนเช้าๆนี่โอ้โห อากาศโอโซนรับเต็มที่ครับ ดีสุดๆครับเดินทางมาได้สักพักครับ ตอนนี้ครับ เราก็แวะกันที่ตลาดสามชุก หรือตลาดร้อยปีนะครับ ไปเดินเล่นหาของกินกันครับ ไปครับไป ตลาดสามชุกนะครับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งคือตลาดร้อยปีนะครับ การเดินทางมาไม่ยากครับ ไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครด้วยนะครับ แล้วก็เป็นจุดศูนย์รวมของอาหารอร่อยหลากหลายมากมายครับ ใครที่ชอบกินสายกิน ก็รับรองว่ามาแล้วไม่ผิดหวังครับส่วนร้านของเล่นนะครับ ลูกชายผ่านไม่ได้ครับ บอกพ่อขอหนึ่งชิ้น จัดไปครับใครที่มาตลาดสามชุกนะครับ พลาดไม่ได้นะครับ น้ำตาลสดร้านนี้นะครับ อร่อยมากๆครับ สดชื่น หอมชื่นใจครับผม ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ หรือใครที่ชอบเป็นสายหวานนะครับ ที่นี่นะครับเรามีของหวานเยอะมากๆเลยครับ เลือกไม่ถูกกินไม่ถูกครับ รับรองกลับจากตลาดสามชุกเบาหวานขึ้นแน่นอนครับ พ่อค้าแม่ค้าที่นี่นะครับ อัธยาศัยดีมากๆนะครับ โดยเฉพาะกับเด็กกับอะไรนี่โอ้โห ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งกันเลยครับ รู้สึกดีมากๆครับ ที่ได้มาเดินตลาดสามชุกหรือตลาดร้อยปีที่นี่ครับ สุดยอดครับ ของกินเยอะมากๆครับ เดินกันจนลูกชายขาอ่อนกันเลยครับ ไม่เชื่อคอยดูครับเพื่อนๆ นั่นแหละครับ ขาอ่อนกันเลยครับผม โอ้โห ของกินเยอะจริงๆครับ เนี่ยครับผม มีทุกอย่างทั้งคาวทั้งหวานครับ ใครที่จะเดินทางมาตลาดสามชุกนะครับ ผมแนะนำนะครับ อย่าทานอะไรมานะครับ มาทานที่ตลาดสามชุกนะครับ รับรองว่าการเก็บท้องมากินที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ แค่ซื้อแล้วก็เดินกินเล่นก็โอ้โหอิ่มมากๆครับ แถมบางอย่างเราก็สามารถซื้อติดไม้ติดมือกลับไปฝากคนที่บ้านได้ครับ รับรองว่าถูกใจแน่นอนนะครับ ขาดไม่ได้นะครับ มนต์เสน่ห์ของการไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ เราต้องซื้อเสื้อนะฮะ เสื้อที่เขาสกรีนว่ามาที่นี่แล้วนะ มาตลาดสามชุกแล้วนะ ไม่ว่าไปที่ไหนครับ ผมก็จะแวะซื้อให้ลูกชายครับ ผมว่ามันดูเป็นแบบ คลาสสิกดีอะครับ มันได้อารมณ์เหมือนตอนเราเด็กๆนะที่อยากได้เสื้อ ทุกครั้งที่ไปเที่ยวทะเลหรือที่ไหนก็จะซื้อเสื้อที่นั่นติดกลับบ้านมาด้วยครับ หลังจากที่เลือกกันอยู่นานครับ ก็ได้แล้วครับ โอ้โห มีหางกันทั้งคู่เลยลูกชายผมครับ ได้สีแดงแป๊สีสดใสเลยครับ แม่ค้าที่นี่นะครับ ใจดีมากๆครับ ทั้งรถ ทั้งบริการดีพูดจาดีครับ ดีมากๆเลยครับตลาดสามชุกนะครับ เป็นตลาดเก่าแก่นะครับ ที่ได้รับการยกย่องในเชิงอนุรักษ์นะครับ ว่าเป็นตลาดร้อยปี ตลาดสามชุกนะครับ ตั้งอยู่ในริมแม่น้ำท่าจีนนะครับ ตำบลสามชุก อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรีครับผม ใครผ่านไปผ่านมาต้องแวะนะครับ มาถึงร้านเด็ดครับ ของที่ขาดไม่ได้ครับ ใครมาต้องแวะครับ เป็ดย่างครับผม มีทั้งเป็ดย่างเป็ดตุ๋นครับน่าทานมากๆเลยครับ ร้านนี้นะครับ สะอาดสะอ้านครับ ราคาก็ไม่แพงครับ โอ้โห น่ากินสุดๆเลยครับหลังจากที่เราซื้อของเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็เดินผ่านน้องๆนะครับ ดนตรีไทยนะครับ เห็นแบบนี้ก็ช่วยช่วยกันสนับสนุนนะครับก่อนกลับนะครับ แวะทานไอติมของป้านิดนึงครับ อร่อยมากเลยครับ
ยี่สิบบาทค่ะ
น่ากินมากเลย
จ้า อร่อยค่ะ โบราณค่ะ โพสให้ป้าด้วยนะมาตลาดร้อยปีต้องมากินไอติมโบราณของตาออสซอยสิบ
ครับ ได้เลยครับป้า ครับ ขอบคุณมากครับ
จ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ จะหอมมะพร้าวน้ำหอม
ครับผมและแล้วก็ถึงเวลาอันสมควรนะครับ ที่เราจะต้องกลับบ้านกันแล้วครับ แนะนำเลยครับ ตลาดสามชุก หรือตลาดร้อยปีครับ ใครที่มีเวลา หรือหาสถานที่ท่องเที่ยวไม่ไกลไม่ไกลมากครับ ต้องที่ตลาดสามชุก หรือตลาดร้อยปีนะครับ ดีมากๆเลยครับ แนะนำครับ
เป็นไงบ้างลูก เอ้ยได้ของเล่นใช่ไหมหนูได้ของเล่นเยอะเปล่า
จากแผนเดิมทีแรกนะครับ ที่เราจะเดินทางไปเที่ยวเขื่อนกระเสียวกันต่อนะครับเผอิญว่าเดินไปเดินมาครับ เวลามันก็เริ่มบ่ายๆเย็นๆมากแล้วครับ ทริปนี้ผมก็เลยยังไม่ทันได้เดินทางไปเขื่อนกระเสียวครับ ก็เลยจะขอปิดคลิปที่ ตลาดสามชุกครับ หรือตลาดร้อยปีนั่นเองครับ ไว้มีโอกาสคราวหน้านะครับ ผมจะไปเขื่อนกระเสียวนะครับ พาเพื่อนๆไปเที่ยว พาไปดู พาไป ชมบรรยากาศดีๆที่เขื่อนกระเสียวใหม่นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆที่ยังลังเลหรือไม่เคยออกมาเที่ยวแบบนี้นะครับ อยากให้ทุกคนลองออกมาเที่ยวแบบนี้เปิดใจดูนะครับ แล้วชีวิตเราจะมีความสุขนะครับ เราไม่รู้นะครับว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่เราต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดครับ มีความสุขที่สุดครับ ออกมาใช้ชีวิตกันนะครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ